ได้เป็นอย่างดีเนี่ยเราก็ต้องขอเชิญพิธีกรจาก Grammy Gold แล้วก็แฟนทีวีขึ้นมาบนเวทีเลยครับ ขอเชิญคุณโอ๊ตทศพลนะครับพี่ไผ่พงศธรลำยองหนองหินห่าว
คุณโกไข่ค่ะ คุณสนค่ะ
เจมส์ชินกฤษนะครับ
คุณแคนเดอะสตาร์ค่ะ
พี่ต่ายอรไทยครับ
พี่ใหญ่ฝันดีค่ะ
พี่เล็กฝันเด่นนะครับ
และคุณสุ่ยพรนภาค่ะ
มากันครบถ้วนนะครับ ขอเชิญลงมาด้านล่างเลยนะครับมาพูดคุยกันสักนิดนึงนะครับ
เรียนเชิญค่ะ สวยงามละลานตา
สวยงามจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้อย่างกับการประกวดนางสาวไทยนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่อยๆเดิน
โอ้โห คนนี้ต้องประคองอย่างดีเลยนะครับ
ทำไมครับ
ตอนลงบันไดเดี๋ยวหน้าคว่ำ
ค่ะ
กระโปรงยาวครับ
เอาละครับก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสี่ท่าน
ครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับพวกเราสวัสดีหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดี
เรามาจากแฟนทีวีนะครับแฟนทีวีนะครับมีรายการดีๆมานำเสนอถึงสามรายการนะ
ค่ะ
ใช่
ครับอยู่ใน GMM Channel นั่นเอง
ใช่ครับเอาสู่เริ่มต้นกันเลยในฐานะที่ผู้ใหญ่สุด
ช่องแรกไม่ใช่รายการแรกนะคะเห็นไหมอย่าแซวสิ
ครับ
รายการ เอ่อ
พี่สุยคะ
ค่ะลูกเอาไปหมดค่ะ
อ๋อครับ
เพลงหวานกลางกรุงค่ะ
ครับผมอ่าเพลงหวานกลางกรุงนะครับก็จะเป็นเพลง
ครับ กี่โมงนะครับ
โมงเอ่อแปดโมงครึ่งค่ะ
เพราะ
ถึง
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ถึงกี่โมงครับ
แปดโมงครึ่ง หนึ่งชั่วโมงค่ะเก้าโมงครึ่ง
เปิดแล้วปิดเลย
อ่าครับและอีกหนึ่งรายการครับ
เพลงติดดาวครับ
ครับเพลงติดดาวก็เป็นเพลงที่สนุกสนานนะครับแล้วก็เป็นการรวบรวมนะครับเพลงของ GRAMMY GOLD ทั้งหมดมารวมอยู่ที่นี่นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับเพลงต่างๆมีพี่ตั๊กมยุรานะครับนำเสนอในรูปแบบที่ทุกคนชอบแน่นอนอยู่มา
ใช่ มีพี่ตั๊กยุรา
ยี่สิบห้า ปีเต็ม
ครับผม
นะครับและอีกหนึ่งรายการนั่นก็คือ
และ เพลงแก๊งป่วน
กวน
แซ่บนะครับซึ่งเป็นรายการของพวกเรา
แกสองคนจัดนี่ใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีเล็กใหญ่สุยอ๋องแล้วก็น้องฟอร์จูนนะครับซึ่งจะเป็นการรวบรวมศิลปินในค่ายของเรานะครับมาร่วมทำกิจกรรมด้วย
หมดเลยใช่ของ GRAMMY GOLD
ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทักทายหน่อยเออสวัสดีครับ เออ
มาด้วย
นะครับ
มาด้วยค่ะ
ทักทายแขกผู้มีเกียรตินะครับ
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะก็วันนี้มา ในนามของตัวแทนของศิลปินจาก GRAMMY GOLD นะคะแล้วก็จากแฟนทีวีด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นเกียรติมากนะคะแล้วก็ดีใจด้วยนะคะที่จะมีช่องของแกรมมี่แล้วนะคะค่ะ
ครับผม อ่าแล้วทางด้านพี่พี่พี่ไทย
สวัสดีครับ วันนี้ก็ดีใจครับดีใจที่เป็นแฟนได้มาร่วมงานนะครับแล้วก็ยินดีกับช่อง GMM Channel ด้วยนะครับ
โอ้พี่เผาพี่เผาเลย
ใช่
พี่ไผ่เบามากคราวนี้ไม่ได้มีแค่นี้เราจะมีแผนกละครด้วยดิครับละคร
ค่ะตรงนี้นะคะเป็นส่วนของละครตอนนี้เรามีละครกี่เรื่องยังไงบ้างคะใครจะเป็นตัวแทนไหมเอ่ย
ก็ได้ครับไม่ไม่ไม่ก็ตอนนี้จะมีละครหมัดเด็ดเสียงทองนะครับเป็นซิทคอมซึ่งเรา
ค่ะ
on air ไปแล้วแล้วก็จะกลับมา rerun ให้คุณผู้ชมแฟนเพลงลูกทุ่งของเราได้ดูอีกนะครับช่อง
ค่ะ
จี เอ็ม on air ทุกวันเสาร์อาทิตย์ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับก็นักแสดงก็เนี่ยแหละครับนักร้องลูกทุ่งของเรา
ค่ะ ค่ะ
ขนมาเกือบยกค่าย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็หลังจากนี้แล้วก็จะมีละครยาวนะครับ ชื่อผีเพลงนักเลงพระนะครับ เป็นละครผีตลกแล้วก็อินเทรนด์หน่อย
ค่ะ
นะครับ เราเราอยากให้คนดูแฟนเพลงลูกทุ่งได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆจากนักร้องลูกทุ่งของเรานะครับ ว่านอกจากมีเพลงเพราะๆมาร้องให้ฟังแล้ว ยังมีการแสดงที่พัฒนาขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
ใครเป็นพระเอกนางเอกครับพี่
พระเอกก็คือไผ่พงศธรนะครับพี่ไผ่
พระเอกใครครับ อ๋อพี่ไผ่
นะครับ แล้วก็นางเอกก็คือน้องลำยองนะครับจากน้องเอิญเดอะสตาร์ครับ
ยองค่ะ
อ่า
อ๋อ
สองท่านนะครับ
ครับ แล้วก็มีพี่
นางเอกสองเลยครับ
มีพี่โกด้วยมีพี่โกทั้งสอง
มีพี่โกไข่เล่นเป็นพระครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ส่วนพี่สนเล่นเป็นนักเลงครับ
แล้ว แล้วคุณที่ถือไมค์คนนั้นนะคะ
ทำอะไรคะ
คุณ
ผมฮะ
จอรับหน้าคุณพรเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ ดี อาร์ เยอะๆจะได้ดังๆเออ
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงครับเพราะเดี๋ยวนี้จอโค้งแล้วจ้ะ
จอโค้งอะบานเต็มหน้าเลยคุณนัท
เออ จริงๆผมเป็นผู้จัดนะครับ
เอาคุณเป็นผู้จัด
ครับผม
ตายแล้วความเยอะ
จัดที่ไหนครับ
อะไรนะฮะ
จัดอะไรครับ
จัดไปนี่นะครับ
นี่
ต้องการแค่นี้กันเนาะ
เออแค่นี้นะ
ครับผม
โอเค
ก็
และนี่ก็คือความสนุกสนานนะครับทั้งจากฝั่ง
ครับ
GRAMMY GOLD แล้วก็แฟนทีวีนะครับต้องขอขอบคุณศิลปินแล้วก็พิธีกรจาก GRAMMY GOLD และแฟนทีวีด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ